สุมไฟให้แรงเหล็กก็แดงคู่ชนเรายกมันขึ้นทั้งเตรียมทั้งแรงปูดโปน เฮ้ ให้ ฮึบ ฮึบ เราลง พันเนินบนเหล็กแดงด้วยไฟ ตี เข้าไป ตี เข้าไป ดัดแปลงรูปใด ย่อมเสร็จได้ด้วยแรง
คม <laughs> นายกอยู่หลายสมาคมเมื่อกี้นะครับ
ทุ่มกาย
นายกทั้งระนองทั้งชุมพรทั้งพังงาอะไรก็อยู่ที่นั่นแหละ
เพื่อให้ไทยเป็น
นะครับสุราษฎร์ก็
ไทย
ถือว่ามีความรู้มากมาย
ต้องสร้างด้วย
นะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มสามนะครับว่า
ไฟ ที่ลุกโชนโช
สิ่งที่โจทย์ที่ว่าทางกสทช.ให้มานะครับว่า
นแด ง เฮ ให้ ฮึบ
สองข้อนี้เรามีแนวคิดมีความคิดยังไงในกลุ่มนะครับ
ฮึบ มารวมพลังสร้างสังคม
ที่จริง สองข้อนี้ ชุดแรกบอกบทบาทกสทช.
ตี เข้าไป ตี เข้าไป สร้างโลกสดใส ย่อมเสร็จได้ด้วยเรา ทุ่มกายทุ่มใจ เพื่อให้ไทยเป็นไทย ต้องสร้างด้วยไฟ ที่ลุกโชนโชดแดง เฮ้ ให้ ฮึบ ฮึบ มารวมพลังสร้างสังคมที่ดี ตี เข้าไป ตี เข้าไป สร้างโลกสดใส ย่อมเสร็จได้ด้วยเรา สุมไฟ ให้แรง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  แรงดัง ทุ่มกายทุ่มใจ เพื่อให้ไทยเป็นไทย ต้องสร้างด้วยไฟ ที่ลุกโชนโชนแดงเฮ ให้ ฮึบ ฮึบ มารวมพลังสร้างสังคมที่ดี ตี เข้าไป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 